อ่ะโอเค ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับทวนก่อนแล้วกันเนาะนิดนึง สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่า นักชีววิทยาเนี่ยใช้กระบวนการอะไรบ้างในการที่เขาศึกษาสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วเขาได้อะไรมานะครับอ่ะสำหรับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงว่า พอมันได้องค์ความรู้ทางชีววิทยามาแล้วเนี่ยองค์ความรู้ตรงนี้มันสามารถจำแนกแบ่งออกมาได้เป็นทั้งหมดกี่ด้านนะครับโดยที่ในปัจจุบันเนี่ยหลักๆแล้วที่เราควรจะรู้จักชื่อมันไว้บ้างเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราและเราคุ้นเคยกับคำพวกนี้นะครับก็เลย list มาให้สักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อันเดี๋ยวเรา ดูไปพร้อมๆกันเลยจริงๆเราน่าจะพอเดาออกนะครับอย่างเช่น พฤติกรรมศาสตร์พฤติกรรมศาสตร์หมายถึงว่า เราเนี่ยไปศึกษาพฤติกรรม ของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ตัวอะไรก็ได้ที่เราสนใจนะครับที่มันแสดงพฤติกรรมออกมาให้เราเห็น นะครับอย่างเช่นถ้าเราสงสัยว่าเอ้ยหมาหอนเนี่ยมันเห็นผีจริงไหม หรือว่ามันมี เหตุผลอื่นที่ซ่อนอยู่แบบนี้เราก็ต้องทำการศึกษาด้วยตัวเราเองเป็นต้นอย่าไปเชื่ออะไรที่มันงมงายงมงายนะครับ อะไรอีก ชีวเคมีชีวเคมี มันเป็นคำที่มารวมกันถูกไหม ชีวเคมีก็คือชีววิทยารวมกับเคมีก็คือ สารเคมีที่มัน อยู่ในสิ่งมีชีวิตอ่ะเออเป็นสาร อาจจะเป็นสารต่างๆเป็นพูดพูดถึงโมเลกุลทาง โมเลกุลเคมีที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตเป็นต้นนะครับ ชีวโมเลกุลอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาพันธุศาสตร์พันธุศาสตร์อาจจะพูดถึงลักษณะรูปแบบการถ่ายทอดทางพันธุกรรมหลักการของเมนเดลต่างๆนะครับ อ่ะ แล้วก็เอาอีกสักอันหนึ่งคือวิทยา เอ็ม บริโอ วิทยา เอ็ม บริโอ ก็พูดถึงคำว่า เอ็ม บริโอ เนี่ยแปลเป็นอาจจะแปลเป็นไทยว่ามันเป็นตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตนะครับการศึกษาในสาขานี้อาจจะพูดถึงการศึกษาว่าตัวอ่อนเนี่ยมันมีรูปแบบมีขั้นตอนการเจริญเติบโตอย่างไร หรือในอีกเชิงหนึ่งอาจจะเป็นในลักษณะของการที่เราศึกษา ในส่วนของวิทยา เอ็ม บริโอ เปรียบเทียบก็คือเอาตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเพื่อดูว่า สิ่งมีชีวิต คู่ไหน อันไหนบ้างที่มีความใกล้เคียงกันทางวิวัฒนาการนะครับอ่ะทีนี้ มันจะเหลืออีกสักประมาณไม่กี่ตัวที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง และอันที่สาม คือชื่อมันคล้ายๆกัน แล้วมันก็เกี่ยวกับร่างกายเหมือนกัน ก็เลยอยากจะให้เห็นความชัดเจนนะครับ บางคนแยกออกแล้วแหละ แต่อยากจะให้เห็นว่า เอ้ย มันต่างกันอย่างไร ทีนี้เรามาดูพร้อมกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลอง search เลย search เลย เราเรียนกันออนไลน์ เพราะฉะนั้นเรา search ผ่าน Google ได้ แล้วเราลองดูไปพร้อมกันว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ อ่ะ โอเค อันแรกที่เราจะ search ไปคือสรีรวิทยา แล้วมาดูพร้อมกัน สรีรวิทยา เรามาดูนะครับว่ามันคืออะไร อ่ะ เขียนผิดด้วย อ่ะ ดูจากภาพตรงนี้ พอจะบอกได้ไหมว่าคำว่าสรีรวิทยามันน่าจะหมายถึงอะไร อืม เอาภาพไหนดี มันจะเหตุผลที่เลือกมาสามตัวนี้มาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพยายามจะหาภาพที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ถ้าเรา search คำว่าสรีรวิทยาเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เป็นภาพประมาณเนี้ย ภาพประมาณเนี้ย ภาพเป็นรูปของระบบอะไรสักระบบหนึ่งนะครับ ภาพนี้น่าจะชัดเจนมากที่สุดครับ คือคำว่าสรีรวิทยาเนี่ย keyword ของมันคือระบบการทำงานของระบบอวัยวะ เพราะฉะนั้นภาพส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของการโชว์ว่าระบบต่างๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เช่น ระบบกล้ามเนื้อ มีอะไรอีก มีกระดูก มีระบบย่อยอาหาร มีระบบไหลเวียน หรือว่ามีระบบประสาทนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าสรีรวิทยา ถ้าเราจะโน้ตลงไปเพื่อที่เราจะ เดี๋ยวนะ เพื่อที่เอาไว้เตรียมสอบเนี่ย สรีรวิทยาพูดถึงการทำงานของระบบของสิ่งมีชีวิตนะครับ โน้ตไว้ การทำงานของระบบอวัยวะ ซึ่งมันก็จะมีหลายระบบมากนะครับ เช่นระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียน ระบบภูมิคุ้มกัน เป็นต้น อ่ะ ทีนี้มาอันที่สอง กายวิภาค เดี๋ยวเราขยับมาที่กายวิภาค แล้วดูให้เห็นความแตกต่างของสองอันนี้ครับ อ่ะ กายวิภาค กายวิภาคศาสตร์ อ่ะ ทีนี้พอเรา search คำว่ากายวิภาคเนี่ย มันจะขึ้นมาละ แต่มันจะขึ้นมาในลักษณะของไม่ใช่แบบเมื่อกี้ละ เมื่อกี้มันจะขึ้นมาเป็นระบบระบบ แต่ถ้าเรา search คำว่ากายวิภาคเนี่ย เราจะเห็นในลักษณะของโครงสร้าง โครงสร้างแบบเนี้ยเขาเรียกว่ากายวิภาค เวลาเราไป Open House ในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย การไปศึกษาอาจารย์ใหญ่แบบเนี้ยเป็นการศึกษา Anatomy หรือเป็นการศึกษากายวิภาคของสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่มันเป็น keyword ของคำว่ากายวิภาคก็คือโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตนะครับ โครงสร้างของมีสิ่งมีชีวิต อ่ะ เดี๋ยวกลับไปโน้ตกันประมาณนี้ อ่ะ โน้ตไว้ว่าเป็นโครงสร้างสิ่งมีชีวิตนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือคำว่าสันฐานวิทยา กลับไปเหมือนเดิมมา สันฐานวิทยา โอเค อ่ะ อันนี้ชัดเจนเลย เวลาเราพูดถึงสันฐานวิทยาเนี่ย ถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นคนเนี่ย บางทีมันจะคลุมเครือ เพราะฉะนั้นเวลาเรา search มาเนี่ย เราจะเห็นคำว่าเมื่อพูดถึงสันฐานวิทยา มันจะเป็นลักษณะของการดูพวกสิ่งมีชีวิต พวกพืช พวกเห็ดราเป็นต้น มันคือพูดง่ายๆคือรูปร่างภายนอก รูปร่างภายนอกนะครับ การศึกษาลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราเห็น คือจะใช้คำว่าภายนอกก็ไม่ถูก แต่พูดรวมๆว่ามันเป็นการศึกษาลักษณะของสิ่งมีชีวิต เช่น เราเห็นอันเนี้ยมีโครงสร้างเป็นดอกสีชมพู แกมขาวหน่อยๆ หรือแบบนี้เราศึกษาต้นอะไรสักอย่างแล้วเราเห็นเป็นกิ่งเป็นก้านลักษณะรูปร่างที่มันแสดงออกเฉพาะตัวของสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวแบบเนี้ยเราก็พอจะบอกได้ว่า เอ้ย อันนี้มันเหมือนว่ามันมีตัวสิ่งมีชีวิตเกาะอยู่เลยเนาะ น่าจะเป็นสองตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ ไม่น่าจะใช่แค่พืชแล้วนะครับ อ่ะ อาจจะเป็นตัวอื่น เช่น แบบนี้ morphology ของดอกไม้ การศึกษารูปร่างลักษณะทั่วไปของดอกไม้เป็นต้น เพราะฉะนั้น keyword ที่ต้องเน้นไว้ก็คือว่าคำว่าลักษณะของ สิ่งมี ชีวิตนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้อยากให้เห็นภาพรวมว่า เอ้ย ความรู้ทางชีววิทยาเนี่ยมีได้หลายแบบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจอะไร ซึ่งอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็ล้วนจะเป็นประโยชน์เสมอแหละ ถ้าเราศึกษามันอย่างจริงจังแล้วก็ลึกพอนะครับ เช่น การ ศึกษาสรีระกายวิภาคและก็สันฐานของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เนี่ย ก็ทำให้เราเข้าใจ รูปแบบการทำงานของระบบต่างๆของเรา ซึ่งมันก็จะย้อนกลับมาเป็น องค์ความรู้ทางด้านการรักษาทางการแพทย์ ทำให้เราอายุ ยืนขึ้น มีความสามารถในการรักษาและฟื้นฟูร่างกายของเราได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของความรู้ทางด้านชีววิทยาครับ ขอบคุณครับ